สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ตรง สะพานเกือกหมานะครับ หรือสะพานกลับรถนะครับ ตรงจุดตัดระหว่างจุดตัดด้านใต้ของคูบัวกับ จุดตัดตรงบ้านโพงามนะครับ ที่ผมเคยมาถ่าย ขบวน 255 ตอนนี้ขบวน 172 ครับ กำลังวิ่งผ่านนะครับ ช้าอยู่ประมาณ 108 นาทีครับตอนนี้ Hitachi ครับ 4522 ครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านไปที่สถานีบ้านคูบัว แล้วก็ มุ่งหน้าเข้าไปจอดที่ราชบุรีอีกทีครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ อากาศดีมากครับวันนี้ฝนไม่ตกด้วย